เจริญพรก่อนสิเว้าเขาในเรื่องนิทานธรรมกะโยมเอ๋อหวังสินำเอาคำก่อนมาว่าไปให้มันแจ้งมาแสดงเสียงเทศแหล่ทำนองเสียงประยุกต์ใหม่ขั้นบ่แจ้งให้ตื่มไฟขั้นบ่ใสให้ตื่มแก้วฟังแล้วให้จือจำคณะเทศทุ่งท่องเสียงธรรมมามือนี้สิบ่เทศลวงลำน้ำแต่ขาคำสอนน้ำบทก่อนกำลังฮิตฟิตป่านมวยแชมป์แต่บ่หวังทางโลโชว์ผลงานขนาดเอกยาฝ้าวเบรกแบบยกหล่อปัญญาห่อแรงลอยเศร้าน้ำเรื่องจริงอีกเรื่องเข้าบ่เดาตืมให้คนยันดอกโยมเอิงน้ำนิทานขนาดดีพ่อกวีประพันธ์ไว้ให้มันใสคือแก้วมณีโชอันลำคาทางคณะอาตมาบ่เทศเดาเข้าป่าเป็นเรื่องจริงแท้ๆที่มาเว้าให้ทานฟังทั้งสามอาจารย์สิได้ดำเนินเข้าเผยสำเนาเอาเรื่องเด่นขั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันคงเต็มเกินกว่าร้อยบ่ถอยลำต่ำผู้ใดณบัดนี้ท่านอาจารย์ศรีสุดาผู้บรรไดรับบทของยายบุญมาเพิ่นสิไขว่าจ่าว่าไปจังใดนั้นอาตมาเป็นผู้บรรยายเรื่องสิเศร้าลงปงไว้ก่อนบั้นบอนนี้นิมนต์ท่านอาจารย์นิมนต์ข้าน้อย
พรหมาติมาตาปิตโรโอติอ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 ินวโรโอกาสบัดนี้อาตมาภาพรับแล้วซึ่งยาจนะคำสมมติจากตัวของตัวเองให้ว่าหน้าที่แทนของยายบุญมาสืบต่อไปดังมีใจความว่าเอกาชริถียังมีหญิงแก่คนหนึ่งซึ่งเป็นม่ายผัวตายกันหนีจากแสนทุกข์ยากทั้งหมดหมองอยู่ที่บ้านตาทองใกล้แห่งห้องเมืองยโสธรมีลูกชายทั้งสองคนถึงยากจนไม่เดือดร้อนเป็นเหมือนเทพประทานพรผัวจากจรลูกยังมีตถากเรในการครั้งหนึ่งนั้นเป็นวสันตฤดูผ่านถึงที่วิสาขามาสเดือนหกตกพอดีเขาจะมีบวชนาคมากมายกันยายบุญมาหญิงไม้หมายบวชลูกคิดฝังผูกนิสัยพระธรรมมันลูกคนเล็กห่างวัดอัศจรรย์นิสัยมันโกหังไม่ฟังใครเมื่อคิดสำเนียกจึงเรียกหาพ่อทองมาลูกรักจะไปไหนมาหาแม่ก่อนอย่าพึ่งไปแม่มีเรื่องอะไรจะเล่าสู่ฟังนักการะบัดเล
อนุสนธิกระแสพระสธรรมเทศนานวโรกาสปณิตมาภาพผู้ได้รับแล้วซึ่งยาจนกรรมคำสมมติจากเจ้าสังฆชิรบุตรพุทธชิโนรสซึ่งมีนามปรากฏตามโลกิยะของท่านว่าท่านพระอาจารย์ศรีสุดาคุณวีโรท่านได้มาสมมติต่อคัตมาภาพนี้รับตำแหน่งหน้าที่ของนายทองมาและจะได้ดำเนินหน้าที่สืบต่อไปดังมีใจความว่าโสปนะตังสุตวาฝ่ายว่านายทองมาได้ยินไขเสียงมารดาร้องเรียกสำเนียกใจเรื่องอันใดหนักหนาระอาจังคิดอยากไปเที่ยวเกี้ยวผู้หญิงจู้จี้จุกจิกจำใจนั่งมีอะไรแม่แม้หน้าชังพูดอะไรให้ฟังอยู่ร่ำไป จักแม่นเอิ้นหยังดอกอีแม่ก็ได้เอิ้นแล้วก็เอิ้นอีกเอิ้นดุกระดอกกระเดียแท้ดอกเว้าเทื่อเดียวแล้วก็แล้วอันนี้เว้าอยู่ว่าเศร้าเว้าเบิดมือเบิดเว้นเอาซาแม่ก็ได้เจ้าห้องข่อยมาหยังแม่
โอ้ยเอิ้นมานี่ล่ะลูกหล่าเอ้ยใจเย็นๆก่อนคำเพลงอีแม่ใจเย็นๆก่อนลูกหล่าท้องมาฟังแม่ก่อนอย่าสิเฝ้ารีบร้อนห้นหอนเฮ็ดอีหยังเดียวเนี่ยเที่ยวก็เที่ยวกูมือสู่เว้นกะบ่หยุดบ่ย่อนบ่อิ่มบ่พอจักกลางเว้นจักกลางคืนหากบ่เศร้าเน่าอย่างแม่นปันใดสีลืมแม่นปันใดสีเปิดสีเบียจักเที่ยอันความเล่นความกินนั่นล่ะลูกหลา
เอาข่อยสิเป้าไปเรียน เจ้าอย่าเว้าหลายเท่าแม่เอ้ยให้คิดเบิ่งตั้งแต่กินข้าวกินปลาแน่อิ่มเป็นเวลาข้าวเดียวท้องมันก็อยากอีกได้แม่สัมพันธ์การเที่ยวเล่นก็คือสารคดีดอกแม่เอ้ยเจ้าอย่ามากล่าวบอกข่อยหลายแม่เจ้ามีหยังเจ้าก็ฟ้าวเว้ามาโลดมื้อนี้น่ะข่อยสิฟ้าวไปเล่นกับหมู่
ฝ่าวกะจังฝ่าวลูกหลาฟังแม่เว้าสะก่อนท้องมาเอ้ยแม่หวังดีต่อเจ้าจังได้บอกตักเตือนคำเอ้ยอย่าสิเบือนทั้งลูกลวงเลยเผยอ่างให้เจ้าวางใจน้องฟังคำแม่สิกล่าวอย่าเห็นดำเป็นขาวข้าวนี้แม่ต้องขอร้องให้แต่งตามคือว่าเพิ่นยะคู่พร้อมเช่าบ้านเฮานะเพิ่นสิจัดงานบวชนาคสันใด แม่รับปากเพิ่นไว้สิเอาเจ้าเข้าบวชสงฆ์เจ้าสิว่าจังไดท้องมา
อันแม่นหยังก็แม่อันเจ้าเว้าไม่เบิ่งอีกก็น่ะ
อันคือว่าเพิ่นยะคู่นะพร้อมชาวบ้านเฮานะเพิ่นสิจัดงานบวชนาแม่รับปากเพิ่นไว้สิเอาเจ้าเข้าบวชสงฆ์แม่ว่าสิให้เจ้าบวชนำหมู่เพิ่นสันดอก
ห่วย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 คือเว้าจังสั่นแม่ยาเด้อแม่ยาเด้อ
เอา
คือเว้าจังสั่นข่อยบ่ทันอยากบวชได้แม่เจ้าไปรับปากเพิ่นเฮ็ดจังคือบ่ถามข่อยก่อนเลยเนี่ย
โอ้ยที่แม่บ่ถามเจ้าเจ้าก็ข้าแต่ไปเล่นไปมวนบ่หาเจ้ากลับมาแม่ก็เลยสิเว้าสู่ฟังแม่ก็คิดว่าสิ
มันเจ้าเป็นบ้าติเดี๋ยวนี้ไปรับปากเพิ่นบ่ถามผู้สิบวชแน่เจ้าก็ได้เนาะ
แม่ก็คิดว่าสิบ่เว้านำลูกได้นี่ล่ะเนาะลูกหลา ที่แม่บ่ถามเจ้าก่อนแม่ก็คิดว่าสิพ่อสิเว้าได้เห็นใจแม่ถอดท้องมาเอ้ยอยากให้ผิดสัจจะที่แม่แจ้งแถลงเว้าแม่นี่อยากให้เจ้าถือข้องทรงเพศบวชสืบสร้างข้องผ่าห่มเหลืองสิได้ปลดปล่อยเปลืองภาระอนาคตปิดทั้งไปเมืองนรกเถิดทูลตะปูนไว้ แม่ตายไปเสด็จก่อแพร่แก้วใช้ผ้าเหลืองของลูกลอยลองขึ้นเมืองฟ้าสู่สวรรค์ผู้ตัวทองมาบวชสัพพิยังคำ
แม่เอ้ยยาวดินสินฟ้าป่าเต้นตื่นหลับไส้ลูกนี่ขอขัดใจยาคนเครื่องเข็นแขนขอยืนยันอย่างแน่นยาจองจำลำเข่าใสย่ำลมแห้งนั่นยากอไฟน้ำไหลแห้งแม่ยาฝ่าไพ่เลือหน่อยงัดขวงสีป้องนกใส่บ่วงมันต้องแลนบินหนีพีบนตาเป็นคนแทนบวชเตี้ยนกับคงใดส่วนวัดห้องมาข่อยบ่ตกลงดอกเด้อแม่ข่อยบ่บวชแท้ๆอย่าจำให้หงเหลืองเถอะแม่ข่อยบ่บวชข่อยบ่บวชอย่าสุมาเว้าเถอะแม่เดี๋ยวเนี่ย
อันทองมาเอ้ย อันในใจของแม่นั่นอยากให้เจ้าบวชเป็นสงฆ์บ่แม่นเสียงบุญตาผู้สึกออกมาแล้วผู้อ้ายนั่นเขาได้ถือบานแล้วบรรพชาแล้วเตือหนึ่งยังแต่เจ้าผู้น้องบ่ท่านได้ห่มเหลืองแม่อยากเห็นเจ้าบวชเสด็จบ่แม่นไอเสียงบุญตาแม่ไอเสียงบุญตานั่นแม่อยากให้เขาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเลี้ยงแม่สนอกลูกหลานให้เจ้าบวชซะเป็นอย่างคำ
เอาแม่ อันเจ้าเว้าว่าข่อยนี่ขี้ข้านติแม่เดี๋ยวนี้
กับบ่แม่นดอก
ข่อยก็เฮ็ดเป็นคือกันนั่นล่ะสิเฮ็ดเป็นได้บุญตาคนเดียวติแม่เดี๋ยวนี้เวียกงานการสร้างเดี๋ยวนี้ซุมื้อซุเว้นข่อยก็เฮ็ดบ่เศร้าได้แม่เดี๋ยวนี้ เสี่ยงบุญตานั่นบวชก็ยังไข่ได้แม่เพราะว่าอ้ายนั่นเคยบวชเทื่อนึงแล้วก็คือสิไข่ก็ข่อยอยู่ดอก
บงคำหากแรกเริ่มเอาความเดิมมาเว้า มาเยี่ยม หลวงเทวติปัจจัยจำที่ท่านในถูกต้องศีลมองดอกบอลจาง น้ำเรื่องเรา แต่กวนกลางดงดอนป่าทั้งเป็นเมือง หลวงใจเครื่องข้าใจ ข้าแม่ตายแต่ปางเกม ท่านเจดีย์ฟังหลักเข้าสถาเฮาจำได้ บ่ ยาโสธร เดือโยมพร ยาโสธรเดือโยมแม่ สายอุบลยุนพันเลี้ยวจริงแท้อย่างแน่นอน ยาโสธรเป็นน้ำเข้าบ่รังเฮาพอจำเอาดอกเยียงยา บ่อนหลวงชายได้ข้าแม่ก็เป็นทาสของเขาน้อยเสด็จมันยังเปิดเผย ให้ฟ้าดิน ใน ย่อเย้ยโลกใจสัวดอกอับปี วรพีผู้มีคุณเมผู้คุณดอกกองเลี้ยง ผีของเมืองผีของบ้านผีนอดกดมนเทียนบ้านผีลายด้านเรือสีเก้า เชิญติดตามดอกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเขาหน่อยลูกใจข้าแม่เจ้าคง ตีนไม่ไพ่ด ขึ้นปองท้องพันเรือนดอกพระดอง โยมเมวขายต่อไปสู่คนก็คงรวมเนี่ยสิจีหอยต้องมีคู่สิจีปูต้องมีเยี่ยงบ่เปียงไว้บาดปิงจิม เปิดตำราวาทีหาตำนั้นสอดคล้องดังสายโซ่ผู้มูคุณ เชิญติดตามตั้งแต่ต้นตำนั้นเด่นเห็นประจักษ์วิจารณ์ดูให้มันคักจังสิ